อ้าว
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะผู้ติดตามอันนวดของดรุณี Channel เนาะจ้า วันนี้แขกอาจารย์เพิ่นได้มาค่ะวันนี้ค่ะ อาจารย์เพิ่นมีอาการอย่างเนาะมานวดวันนี้ค่ะ
โอ้ยเจ็บหลังเจ็บแอ
อ๋อ
ว
มา
ตามภาษาผู้เฒ่า
โอ
ติด้หมอนวดเลยล่ะท่านผู้ชมเอ้ยเห็นแนวใดซะ
หึ
เพิ่นนวดคักเลยเด้นวดไปนอนไปหลับไป คักได้ความสุข
รู้สึกว่าอาจารย์คุณครูนี่มา มานวดหลายหลายมื้อแล้วบ่จ้ะหลายปีหลายเดือนแล้วบ่
โอ้ย ตั้งแต่หัวดำจนหัวงอกเลย
<laughs>
มันติด บ้านเมืองเอ้ยสิเว้าคักหลาย บ่ได้ให้อั่นหมอน้อยจับนวดเนี่ยก็บ่ได้รับจะมันเป็นหยังเจ้าพ่อเขาว่ามันติดหมอนวดมันติดแท้เด้อสิบอกให้
มันติดเหรอ
หั้นนะ
บ่
อ่ะเจ็บน้อยก็อยากให้เขาจับเจ็บหลายก็ อยากให้เขานวด
บ่
เออบัดนวดเสร็จแล้วผัดเบาบ่ยองๆนะ
โอ้ พอดีแล้วสั่งเงินเดือนคุณครูก็จะมาแบ่งปันดรุณีใส่แน่
โอ้ย โอ้ยสาธุมีแต่ไปยืมเงินคุณหมอจ้าเออคุณหมอเพิ่นสิธรรมดา เพิ่นบ่ได้มีรายจ่าย รถเพิ่นก็สองคันสามเจ้าเนาะ ขายเกิบโอ้ยจะเอาเงินไว้ใส่คุณหมอเอ้ย
เอาไว้วังสะพุง ไอ หากระเดินทางดรุณีก็เดินทางมาได้หลายวันแล้วแต่ชลบุรีก็นะ พอดี บ่ได้ค่อยว่างเมื่อคืนนี่ก็ สี่ห้าทุ่มได้จังเข้าเฮือนเมื่อคืนนี่แขกทางทางบ้านพูดแหละบ้านบ้านนาขามเนาะ ตำบลเรนูบ่
อืม
นาขาม
บ้านนาขาม
เออบ้านนาขามดอนขาว ไปเมื่อคืนนี่ก็ดึกตื่นคุณครูก็จังมา
อืม คุณครูน่ะมาจอบจ้า
จอบเอาบัตรละเทื่อ
อาจารย์มีแต่ประตูปิดจ้า
มีแต่ประตูปิดมาเรียก
โย ฮาว่า เดี๋ยวสิสูนให้ให้เว้าความซะเด้อฮาเว้านะ
<laughs>
เรื่องหมอนวดนี่มันคือสิมาแย่งกันแท้ฮาเว้านะ
เออ คนผู้เดียวเนาะ
มันหมดแล้วบ่หมอนวดในบ้านโซงนี่
คนผู้เดียวเนาะจักสินวดไผแน่เนาะเอาใจหลายคน
บัดเพิ่นออกสถานที่นั่นละแล้วแหละ
เออ
มิดใส่ม้อยแล้วล่ะทุ่มสองทุ่มหรือว่าเพิ่นลี้เฮาบ่
เออ แต่ก่อนนั้นคุณครูนี่มีอาการนั่งติดเด้อเนาะนั่งหย่อมยอบ่อยากได้เด้อเนาะ
จ้า
มือกระตุกเด้อเนาะ
มือโกบตีนจังนะ
เออมือกบตีนจังเดี๋ยวนี้ดูรู้สึกว่าดีขึ้นไหม
จ้ะ นี่นะก็โอเค อันเปิดฝาบ่อยากได้ได้บ่ได้มีแฮงได้
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดตึกตักตึกตักดึงแขนดึงไหล่ให้นี่คือคัก
อ๋อ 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 กระตุ้น
จ้ะ
ต้องกระตุ้นตลอด ใช้ปากกาเยอะเนาะ
โอ
ใช้ปากกาเยอะนี่
้เท่าหั่นล่ะ
อ๋อ เกี่ยวกับอายุเนาะ
กระดูกก็อยากขึ้นอยากหยัง บัดนี้แล้วสิไปนวดไสหมอบัดนี้
กะรอคิวตอนบ่ายแขกหน้าแก่ที่เข้ามา
อืม มาสองสามคนพุ่นละหั่นเนาะ
จ้าเข้ามาก็สองสามคนพุ่นล่ะ
ไปแน่แต่เพิ่นฝีมือดีหมอนวดเพิ่นนะ
เออ
ลูกค้าเพิ่นคน หมอนวดเพิ่นน่ะหลาย ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้อยู่
เออ
อ่า สิเอาบัตรคิวพุ่นล่ะครูแหม่มโยเฮาว่า
เอาบัตรคิวเราจึงได้ได้นวดไว จองบัตรคิว
บัดเห็นคนมาไกลผัดให้เขาก่อนซะเออ
อีตนเขาเจ้าเนาะเขาเจ้า
เอ้าเฮาอยู่ใกล้เฮาอยู่ใกล้แล้วจังมาเพิ่นว่า
เดินทางมาไกล อ่า
นั่นนั่นแหละดูแลกัน
อืม
ได้แฮง ได้ผ่อนคลาย
อ่า